ต่อไป สามจุดสอง นะคะ การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกแตกต่างกันทั้งหมดเนาะ บทนิยามที่หนึ่งค่ะนักเรียน อันนี้ไม่ยากนักเรียนทำได้แน่นอน เขาบอกว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial factorial ตรงนี้นะคะ n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง n fact หน้าตามันเป็นแบบนี้ นี่เครื่องหมายคำถามนะคะ ให้ n เป็นจำนวนเต็ม factorial เขียนแทนด้วยนี่ไง n fact เนาะ นั่นคือ n fact คือการเอาเลข หนึ่ง คูณไปเรื่อยๆ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ จนถึง n นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง fact ก็เท่ากับ หนึ่ง เพราะมันมีตัวเดียว ถ้า สอง fact ก็เท่ากับ สองคูณหนึ่ง สี่ fact ก็เท่ากับ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หรือ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ ก็ได้นะ มันสลับที่กันได้ ห้า fact ก็คือ ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง และ หก ก็คือ หกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง หมายเหตุกำหนดให้ ศูนย์ fact เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ จงหาค่าของ เจ็ด fact มันก็เท่ากับ เจ็ด fact ก็คือ เจ็ด คูณหก คูณห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง ส่วนด้วย ห้า fact ก็คือ ห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง สังเกตว่า ห้า สี่ สาม สอง ตัวเนี้ย มันตัดทอนได้ ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมว่ามันเหมือนกันน่ะ หนูไม่ต้องมานั่งคิดเลยค่ะ หนูตัดเลยค่ะ ก็จะเหลือเท่าไหร่เอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เรียบร้อย หรือนักเรียนสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ หนูทำไปเรื่อยๆ หนูจะรู้ว่า เจ็ด คูณห้า เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดคูณหกคูณห้า ไอ้ห้าตัวนี้เรารู้ว่าข้างล่างก็คือห้าแฟก หนูเขียนแบบนี้เลยก็ได้ แล้วหนูก็ทำไม ทำไมกันได้ ตัดทอนกันได้ หนูก็จะเหลือเจ็ดหกสี่สิบสองเช่นกันนะคะ อ่ะ มาดูข้อนี้มั่ง ห้าแฟก สามแฟก ส่วนด้วยแปดแฟก ก็ไล่เลย ห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง แล้วก็คูณด้วยสามแฟก สามแฟกคือตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นคูณด้วยสาม สอง แล้วก็หนึ่ง ส่วนด้วยแปดแฟกก็จะเป็นแปด คูณเจ็ด คูณหก คูณห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง ทีนี้ระหว่างตัวเศษและตัวส่วน มันมีอะไรที่เท่ากันนักเรียนตัดทอนได้เลย ก็คือนี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ตัดได้ เพราะฉะนั้นหนูจะเหลืออะไรคะ หนูจะเหลือตรงนี้ ส่วนด้วยตรงนี้ หก ส่วนด้วย แปดเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก คูณหก หก หก สามสิบหก ก็จะเป็น สามร้อยสามสิบหก ถูกไหม มันจะเหลือสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ตรงนี้คูณกันได้เท่านี้ ตัดทอนได้ใช่ไหม สามตัด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก แม่สองตัดได้สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ สอง หกสิบสอง เพราะนั้นคำตอบคือหนึ่งส่วนห้าสิบหก อ่ะ จงเขียนผลคูณต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป factorial เก้า แปด เจ็ด อันนี้ตัวอย่างนะ นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ เหมือนมันโจทย์มันจะ error นะ นั้นข้ามไปเลย ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ มีทั้งหมด สิบ สิบ ข้อเนาะ สิบ ข้อกับอีก ข้อย่อยอีกห้า แล้วก็อันนี้หน้าสิบห้าอีกห้าข้อให้นักเรียนไปฝึกทำมานะคะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ